ดวงใจกับดวงแก้วสิอยู่จังใดละพ่อจ๋าแม่จ๋า
ดวงแก้วดวงใจลูกของแม่ พ่อกับแม่จำเป็นต้องไปเหตุงาน ให้อีหลาสองคน อยู่กับตายายค่ะแม่เด้อลูกเด้อ
พ่อจ๋าแม่จ๋า พ่อกับแม่ พ่อกับมาหาดวงแก้วกับเอื้อยดวงใจเด้อจ้า พายายไปหาผัวใหม่
ผัวเก่าไปหยังล่ะล่ะ
เฒ่า
ว้าย
อ้าว เท่าก็เสกูเอาทิมสันติมันก็จะได้เท่าอยู่นี่ตัวให้ตั้งไหนสันนะ
อยู่บ้านเบิ่ง
งามตากับไอคมสันกับลูกดวงแก้วดวงใจมามือนี้ มีธุระหยังล่ะเจ้าสองเถ่าให้ว่ามาบังดูพ่อจ๋าแม่จ๋า
จังสีดอกงามตาคมสันพอดีว่าเจสาเขามาหาคนงานเอาไปเฮ็ดงานร้านอาหารเขาต้องการคนหน้าตาดีผู้หญิงหน้าตาดีแล้วกับผู้ชายหน้าตาดีแม่นี่ก็เลยคิดว่าสิให้คมสันกับงามตาไปเฮ็ดงานนำเขาเขาว่ารายได้ดีดีเด้ลูก
แหม ให้งามตาไปเหตุงานจังใดอยู่นี่ ลูกสองคนของงามตาก็ท่านได้พากันใหญ่อยู่เด้แม่
แม่นแล้วครับแม่ ไปหารับจ้างอยู่น้ำบ้านน้ำเมืองเพิ่นกับพ่อเสียได้อยู่ได้กินอยู่ดอกครับแม่
แม่ของไอ้คมสันละแม่
เอา คมสันงามตาสูสิมาหารับจ้างน้ำบ้านเฮ็ดจังไหนสิพ่ออยากพ่อกินเนี่ยฮะลูกสูนี่ก็นับมือใหญ่ไปโรงเรียนก็ต้องเอาเงินสูมืออีกอย่างหนึ่งพ่อกับแม่นี่เป็นหนี้400,000 500,000สูว่าไปสูสิพ่อกับแม่เท่าๆสองคนนี่ติเป็นผู้ไปเนี่ยฮะ เป็นลูกเขยคนมันมีความคิดหลายคนนี่ด้วยคมสันเอ้ย
พ่อครับแม่ครับ ถ้าพ่อกับแม่เสียให้ไปหาเหตุการณ์เหตุงานนี่ ผมเนี่ยก็บ่ขีดดอก แต่ว่างามตาเมียผมนี่ติ อายว่าเฮาสองคนนี่ ไปเหตุการณ์เหตุงานคือจังพ่อกับแม่เพิ่นว่าเถาะเนาะงามตาเนาะ
ไอ้คมสันอย่ามาเว้าลูกของเฮายังน้อยอยู่ งามตาแสนหดหูบ่อยากผากลูกเต่าสองหลาดอกห่างไกล พ่อแม่ งามตาบ่อยากทิม ลูกดวงแก้วดวงใจไปไกลสันได้ยอดีแม่
อ้าว งามตามึงเป็นคนยังไงก่อนเดี๋ยวนี้ฮะ พ่อแม่ว่าเบกจะว่าหลายความแต่มึงจะบ่แล้วบ่ตัวจักเทื่อแต่เนอะ
มึงเป็นหยังอีงามตา
เอา
อีหยังฮะ
แม่
ปากเผลอแป๊บเดียวสูตรลูกจะมาล่มจ่องงอง เอาไปเอามามันหลับเป็นให้ทั้งผัวทั้งเมียตัวนี้เม จะของเป็นหนี้เป็นสินจะมาใส่อารมณ์กับลูกกับเต้าได้จังใดเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเขาเป็นห่วงลูกสาวเขาเดี๋ยวนี้ไพ่สังคมแห่งตาหลายออกข่าวสู่มือเขาเป็นห่วงลูกเขาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้นิ่งดูได้ดิพ่อกับแม่เป็นหนี้เป็นสินเขาจะไปหาขายของปุ่นห่อนมาซอยสู่ใส่หนี้ก็ได้สู่กับฟังความลูกความเต้าเนี่ยเขาไม่เหตุผลของเขาเขาสิ
หยุ ด สิมาเขาปุ้นห่อนอีหยัง
นี่ละ บ่ไปใส่มาใส่จักเทื่อนี่เลาะตะบาน
วินนี่อีจำเนียนน้องสาวเฮามันลอยเป็นตายานจังสีตะเมือเหิง
วางล้มว่อยๆหนาวๆนั่น
ว้าย
มึงเป็นอีหยังพ่อแม่เว้าเป็นหยังจังบ่เอาหูใส่ บ่ออกมาได้จังใดว่าเป็นห่วงลูกน้อยคือกูนี่บ่เป็นคน กูนี่แม่ใหญ่มัน อันนี้นี่ก็พ่อใหญ่มัน แล้วอันความคิดโง่ๆแบบเนี้ย มันมีแต่สิทุกข์ไปนะ มึงหูบ่ครอบครัวของเฮามันถูกมันยากตอนนี้เป็นหนี้400,000 500,000แล้วกูสิเอาใส่มาใส่เขาฮะ
แม่ ใหญ่งามตาไปเถอะ งามตาเป็นห่วงลูกอีหลีได้แม่
โอ้ย มึงเสียมาห่วงอย่างซ้ำลูกเดี๋ยวนี้ฮะพี่น้องบ้านนาเลี้ยงนี่ก็มิตรผู้เฒ่าเลี้ยงหลานเดียวนี่
แม่นเฒ่า มึงสิเป็นห่วงเฮ็ดหยังตั้งแต่มึงน่ะกูก็ยังเลี้ยงมาไงแล้วซ้ำหลานสองคนนี่กูเป็นหยังกูสิเลี้ยงบ่ไงฮะ
ยายจำเนียน เย้า
ว้า
เฮ้ยเยี่ยวว่าซั่น
ปัดโท
มาโพดเฒ่า
เจ้าสิมาให้มาดามาบังคับน้องมันยังคักยังแน่แถแม่ คันมันมาอยากไปก็มันอยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าอยู่นี่เป็นหยัง เฮ้ย นั่นล่ะ จ้าซอยเลย
แม่นอยู่ดอกแม่ ค่อยเว้าค่อยจ๋ากันแน่เถอะ เป็นไห้อีหลีนี่เนาะเอ่ย
นั่น
คันมันว่าน้องมันบ่ไปสะโอก็อย่าแววก็สิไปเองดอก
นั่นเห็นบ่ลูก
เป็นจังไดลูกสาวเจ้าแต่ละคนคุ้นบ่
คักอีหลีตัว สูบ่ต้องมาเว้าดอก
เพื่อนบ่นี่
กูสิสูไปน้ำกันเหมือนสุขูสุคนนี่ล่ะสิอยู่เฮ็ดหยัง
ไปจังไหนแม่นี่เด้ลูกข่อยผู้ใดสิเลี้ยง
อ้าวลูกมึงกูกะสิเลี้ยงตัว
ว้ายลูกหลานสามคนสี่คนไปนี่เจ้าสิเลี้ยงไว้ยุติ
มึงนั่นไปหาเงินมาหลายๆแล้วก็ส่งมาให้กูเท่านั้นล่ะหูปาก ให้ไปกับมือไป
เสียงดัง
บ้านอื่นน่ะนะลูกบ้านอื่นเขาคือเว้าง่ายฟังความแม่แท้ๆมาถูกก็มาเถียงดีแท้ อีงามตา ตอนนี้พ่อกับแม่เป็นหนี้400,000 500,000ถ้าเมื่อไรเขาเอาตำรวจมาจับกูก็พอมึงเขา
ถือหลังนี่ล่ะ
กูสิถือว่าเป็นความผิดของมึงมึงมันบ่อยากซอยกูไม่มองไปก็บ่อยากไป
เอาละเอาละ ลูกเขาจะไปที่ดอก
จงแอง
ฟังได้สา
มึงแพ้กูมาถือเฮือนบ่นี่
เอามาถือ
รับจากน้ำบานไกลดอกแม่
โทรศัพท์กูจับ CPR มาเงื่อนหลังนี่ล่ะ
GPS
แล้ว CPR คืออะไร
CPR เนี่ยประหัวใจมึงก่อน
ดิเอิ้นมันต้องมีผู้ยืนกันอยู่สั้นบ่
อุ้ยตายแล้วมาควิด ป๊าดแม่หีคุ้ยกับแม่กองแขน
ฮะ
มาน้ำกันเลยแม่งหีคุ้ยนี่สิโตใหญ่ก็แม่งกองแขนมันคล้ายๆกันซื่อๆแม่งกองแขนนี่เอามาแกงกับแม่งเหนียวได้แต่แบบแม่งหีคุ้ยนี่กินบ่ได้เด้มันกัด
อีหามึงอีปอบคิวโค้งๆนะว่ามึงเป็นแม่งผีพวย
เฮ้ย จะได้จะมากล้าทั่วกูเป็นแมงนางแมงนี่บ่บอกเจ้าของใส่ชุด
คืออย่างมึงว่า
โอ้ยกูเป็นงูสิงใส่วิก
เป็นยังไงเนอกบ้านนี้เนาะ
แน่ว่าสัตว์นี่แฮมึง
คืออย่าง
กูเป็นทางเข้าบ้าน
เอ้าเป็นอย่างตั้งขับบ้านดีบ่
มีแต่หลุม
ตอนไหนแต่ฮะนี่
เงือดคักแซ่ให้แถมแม่ค่ะ
ถามหยังค่ะเอาคนตัวสนั่นนี่เนาะ
คนค่ะคน
ถามหยังค่ะ
เป็นเฮือนพอใหญ่จับน้องกับไม่ใหญ่จับเนียนบ่